อ้าวพาชมป่ายางธรรมชาติบ้านเราวันนี้ วันนี้ป่ายาง พาเที่ยวป่ายาง พาเที่ยวป่ายางธรรมชาติป่าเฮา พาเที่ยวป่ายางธรรมชาติเดินป่า พาชมธรรมชาติบ้านเรา วันนี้เที่ยวป่ายาง ชมดอกไม้สวยงาม ดอกไม้ดอกไม้ตามป่ายางสวยงาม ธรรมชาติ โอ้งามครับพี่น้องดอกไม้ ดอกไม้งามครับ ดอกไม้งาม สวยสวยสวยดอกไม้ ดอกไม้สวยดอกไม้สวยอ่าต้นไม้สวยครับ ต้นประดู่ ต้นประดู่งามครับพี่น้อง พวกประดู่ สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชมดอกไม้สวยที่ป่ายาง ข้างวัด ป่ายางข้างวัด สวยงามสวยงาม สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชม ชมป่ายางดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา ฝนทำท่าจะตก อ่า พาชมผีเสื้อสวย ผีเสื้อ เสื้อสวยงามผีเสื้อสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา ผีเสื้อสวย บรรยากาศร้อนฝนไม่ตก บรรยากาศร้อน ฝนไม่ตกเลย เดินเลาะป่ายาง พาเที่ยวธรรมชาติ บ้านเฮา เดินป่ายางพาชมธรรมชาติบ้านเฮา อ้าวพาชมบรรยากาศคล้ายฝนจะตกฝนจะมาเมื่อคืนนี้ คล้ายฝนจะมา วิววิวสวยวิวสวย วิวสวย วิวสวยงาม อ้าวเดินพาเดินเข้าวัดแล้ว พาเดินเข้าวัดชมธรรมชาติที่วัด ไม่เหลือแล้วหน่อไม้ขโมยขโมยเอาหมดโอ้สวย ต้นไทรใหญ่สวยงาม ไทรใหญ่สวย ชมธรรมชาติที่วัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบตำบลกุสุม อำเภอกุสุมยโสธร หน่อไม้ก็ไม่เหลือแล้วขโมยขโมยเยอะ ขโมยเยอะทางเข้าวัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบ กุสุมยโสธร เดี๋ยวคลิปหน้า จะลงเขาขึ้นเขา พาเที่ยวเขา อันนี้เที่ยวที่วัดก่อนวันนี้ ชมพระพุทธรูปสวยงาม พระพุทธรูปสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา มีต้นโพใหญ่ด้วย ต้นโพ พุทธรูปสวยงาม มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยขอบคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุสาธุ เจริญพร